หญิงรฐาลั่นไม่คิดมีทายาทหลังเสียเซลฟ์ไปไหนก็ถูกทักว่าท้อง ตัวแม่จินนี่จ๋าในตำนาน หญิงรฐาโพงาม ก็เคยพบกับความท้อแท้ที่รูปร่างเปลี่ยนไป คู่ยังไงก็กลับมาไม่เหมือนเดิม ถูกทักว่าท้องจนเสียเซลฟ์พร้อมลั่นไม่คิดมีทายาทแน่นอน ซึ่งเป็นช่วงก่อนขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์ของคัทแอลผลิตภัณฑ์เสริมอาหารควบคุมน้ำหนักในเครือชินิงเสริมอาหารที่คำนึงถึงความปลอดภัย ยิ่งพอดูส่วนผสมต่างๆ ถ้าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติและไม่มีผสมสารกดประสาทบล็อกหุ่นเป๊ะตลอดกาล แม้จะอายุขึ้นเลขสี่แล้ว ไม่ได้ท้องเรื่องนี้คนทักเยอะมาก ด้วยแต่ว่าแต่ละคนก็มีสรีระไม่เหมือนกัน หุ่นเราจะเป็นแบบตรงๆ ไม่ได้มีเอว มีสะโพกแบบผู้หญิงจีเป็นคนแขนเล็ก ขาเล็ก แต่พุงป่อง เจเนติกของผู้หญิงเป็นคนตัวกลม เอวใหญ่ ต่อให้เรามีพุงนิดนึงเราก็ดูพอง สะโพกเราก็ไม่ได้เยอะ เวลาน้ำหนักขึ้นคือดูอ้วนง่ายมาก ยิ่งพอเข้าเลขสี่แม้เราจะพยายามรักษารูปร่างตัวเองอย่างดีแค่ไหน แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะทำได้เหมือนแต่ก่อน มันก็มีความเครียด ความหน่อย